สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ivy TV ค่ะ Ivy itim tv ค่ะ วันนี้เราจะมา HarborLand Seacon นะคะ
ค่ะเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
เย้
ไป อันนี้เราไปไต่ตะลุยด่านขึ้นทางนี้ค่ะขึ้นทางนี้ไปเร็ว ไป
ไอติมขึ้นไม่ได้นะ นี่นะคะ นะคะ
ไปเลยค่ะ
เราขึ้นตรงนี้นะคะเราอย่ามั่วซั่วนะคะ
ค่ะทางเข้าอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
โอ้โห มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
ทางเข้าเรากดแล้วก็เราไม่รู้ว่าเพราะเราเพิ่งมาเราไม่เคยมา
อ้าวน้องไอติมตามพี่อีวี่มาแล้วเนี่ยมาเร็วจับมือน้องหน่อย
มันดื้อ นี่ไงค่ะ
ชกมวยกับเมย์ก่อนเร็วชกมวยกับเมย์ก่อน อ้าว ไปอ้าว
โอ้ได้ของดีแล้ว นี่เต้นมีบ้านบอลด้วยนะ
นี่มีบ้านบอลด้วยไปเข้าไปดูดิเข้าไปดูดิพาน้องไปดูดิโอ้โห
นึกถึงตอนไปอีซูซุเลยว่ะไปเล่นบ้านบอลเนาะ
โอ้ไปแล้วน้องไอติมไปแล้ว
ไปเร็ว เอาไปดิ ไปดิไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกเล่นได้ลูก
เฮ้ย
ไปสไลเดอร์กันนะคะ
ไป ลุยเลย ไปแล้วครับพี่วีไปแล้วครับ พี่วีไปแล้วครับ พี่วีไปแล้วครับ อึ๊บ โอ้ทำไมด่านมันยุ่งยากอย่างนี้เล่าโอ้ ด่านเยอะจังเลย รอพ่อก่อนนะคะ
อันนี้ลงไม่ได้
นี่น้องอาวี่ไปไม่ได้เดี๋ยวพ่อโอลงไปคนเดียวก่อน
มันชันนะคะ
เดี๋ยวพ่อโอลงไปคนเดียวก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปตะลุยด่านหน้าผาก่อนไป เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วพี่วีไปแล้ว <laughs> ไป ลุย โหนนั่นแหละ นั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่าเหยียบดิ ไป <laughs> ไปต่อไปทางนู้น อ้าวน้องเอมี่จะไปไหนคะเนี่ย จะไปสไลเดอร์เหรอคะ พ่อไปด้วยดีกว่ามา เดี๋ยว พ่อไปด้วยนี่น้องเอมี่จะมาทำอะไร
สไลเดอร์ไปละ สไลเดอร์
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
อ้าวเราไปตะลุยด่านอื่นกันต่อเลยดีกว่า
เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้มันเร็วเกิน
เมื่อกี้มันเร็วเกิน
ถ่ายแล้วมันก็วูบวูบวูบ
ไป
อ่ะ
ไปเลย
What?
ไปเลยค่ะ
นายลงก่อนนะ ไปทำไมอ่ะนายต้องลง
ตึ้งดึงตึ้งดึงไอวี่มันตะลุยด่านไหนเนี่ย เฮ้ยไหนมาดูช่องนี้นี่ นี่คืออะไร
นี่คือ
นี่คืออุโมงค์ใช่ไหมคะ นี่คืออุโมงค์ ไปไหนต่อ
สไลเดอร์
เอาทีนี้มา อันนี้ถ่ายได้แน่นอน พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังคะ พร้อมแล้วไป
เฮ้ยสนุกอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอันสีส้ม
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ลูกดึงเชือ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 กให้ตึงๆดึงเชือกตึงลูกแล้วขาเหยียบไปเรื่อยดึงเชือกตึงขาเหยียบขึ้นไป นั่นแหละอย่างนั้นแหละดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ดึงเชือกไว้วี่ดึงเชือก วี่ดึงเชือกอย่าดึงไอ้นั่นดึงเชือกไว้ ดึงเชือกดึงเชือกให้ตึงๆไว้ ดึงเชือกไปเรื่อย ดึงเชือกไปเรื่อยดึงเชือกอย่างเดียวดึงเชือกอย่างเดียวไอ้วี่ ดึงเชือกอย่างเดียวเหยียบสีดำดึงเชือกแล้วเหยียบสีดำ ดึงเชือกแล้วเหยียบสีดำ ดึงเชือกแล้วเหยียบสีดำลูกเหยียบสีดำ เหยียบสีดำเหยียบสีดำ <laughs> ว้า เร็วกอดอกเร็วกอดอกลงมา มาไอพี่พร้อมยัง พร้อมยังคะกอดอกไว้นะคะกอดอกไว้ลูกกอดอกไว้ กอดอกไว้ กอดอกไว้ <laughs> สนุกเปล่า สนุกไหม ลุย คิงคอง ไป เฮ้ยพี่ช่วยพ่อหน่อย ช่วยพ่อหน่อย ฮึบอ่ะ
ถ้าไม่มีหนูอ่ะโอ้
ไป เอา เรามาทางนี้ดีกว่าวี่มาบ้านฝั่งนี้ก่อนเร็ว ไป ไปตะลุยสะพานไม้กันก่อนดีกว่านี่ สะพานไม้ ไปค่ะ สะพานผู้กล้าหาญ ไปเลย ไปแล้วก็เดินกลับมานะ ไป สะพานผู้กล้าหาญ โยกโยกโยกไปเดินไปดิ เดินกลับมาค่ะ กันต่อสิว่ามีอะไรบ้าง ไปผ่านประตูพิศวง ไป ทางขวาดีกว่า ไป อันนี้คืออะไรลองดูสิ
ต้นนิ้วหมุน
ต้นงิ้วหมุนได้ <laughs> ไปข้างในนู่นข้างในมีอีกลูกไป ลุยเลย
ตรงนี้ไหม
ไปขึ้นไต่ บันไดเชือก ไปแล้วเฮ้ยดึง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  ดึงดึงดึงบันไดเชือกไป ไต่บันไดเชือกมาแล้ว พี่ไต่บันไดเชือกเรามาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ไม่รู้ตรงไหนบ้างมันเยอะมาก ไปลุยต่อ มีแทมโบลีนด้วย
โอ้ขึ้น
ไป กระโดดแทมโบลีนกันเลย
มาข้างไหนพี่
ตึง ลูกบอลยักษ์ดูสิอะไรเนี่ยลูกบอลยักษ์ใช่ไหม มันคืออะไรดูสิ โอ้โห <laughs> ลูกบอลยักษ์ ไหนผลักนี่ผลักนี่เตะบอลยักษ์ดิ เตะบอลยักษ์
โอ๊ยมันยักษ์เตะมากกว่า
ไปกันต่อค่ะ
นี่ตอนเด็กไม่ได้เล่นต้องมาเล่นกับหลานน่ะ ต้องมาเล่น
ฮะ เฮ้ย
เย้
พอไม่ลื่นพอไม่ลื่นพอไม่ลื่น
เย้
พอไม่ลื่นวะ
เย้ ไม่ลื่นเลย
ไม่ลื่นเลยอะไอวี่อะ ตะลุยด่านมาได้เชือกไปเลย โอ้ โอ้ ไอวี่ เดี๋ยวรอก่อนว่าปีนไม่ได้ไปเดินขึ้นไปเลย
มาทำไมนาน
โอ้ ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย
มากกว่าที่ ไม่มาแล้วเสียใจแน่ไม่ยอมกลับบ้านแน่
อุ้ย
ต้องนอนที่นี่แหละ
ไป
ว่ารอดยากเยี่ยมมาก
โอ้ย
หนูถึงค่ะ
ปึ๊บไป
คุณพ่อ
โอ้โอ้
มีสนามดีด้วย
โอ้ย นี่สนามอะไรเนี่ย
บอลค่ะ
สนามบาสไป นี่เรามาสนามบาสกันแล้วอันไหนชุดบาสพ่อดูสิ เข้าหรือเปล่า ไหนเอาลูกบอลไปพ่อจะชูดให้ดู มา นี่ดูนะดูพ่อโอชูดนะ ชึบเฮ้ยไม่เข้าอ่ะ ชึบ เฮ้ยไม่เข้า ชูดไม่เข้าเลยอ่ะแก้ตัวอีกลูกหนึ่งใช่ปะ เฮ้ยเข้าแล้วไปสไลเดอร์กันต่อดีกว่า นอนหงาย ไป พ่อไม่ลื่นไอ้พี่ พ่อไม่ลื่นอ่ะอ๋อพ่อรู้แล้ว หลอกเราหรือเปล่าไปเดินไปสิ เป็นประตูหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเราจะออกทางไหนกันแน่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเจอทางออกยัง เอา นี่เป็นประตูหลอกเราไอวีหลอกพ่อด้วยสิ เดี๋ยวพ่อไปไม่ถูก เอา ไป จับดีๆนะลูกจับดีๆนะ มาทางนี้ง่ายกว่าอีก <laughs> ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าปะ มากอดอกไว้นะลูก <laughs> อุ้ย อ้าวนี่เป็นทางปีนตัวหนอนใช่ไหม
ออกมาแล้ว
นี่อย่างมาทางนี้นี่พ่อตามไปไม่ได้ ออกไป ไปทางปีนตัวหนอน
หนอนกินพ่อโอไม่ได้พ่อโอถ่ายอยู่
ห้ามล่วงนะห้ามล่วงนะ ห้ามล่วงนะ ไป โอ้มันเดินยากเหมือนกันนี่หว่าพี่ อย่าเพิ่งเดินไปใกล้น้องสิ อ้าว นู่นใครนะ วีมานี่ก่อนสิเอา วีไม่รอพ่อกันแล้ว โทษนะครับ เรามาสไลเดอร์นี้กันต่อก่อนอื่นเราต้องลากขึ้นไปก่อน ไป
เจอเจ
ไป ลากขึ้นไปเลย ไป ลากขึ้นไปสิ อยากเล่นต้องลากขึ้นไปเองไป ไป มาแล้ว สนุกเปล่าพี่ ยกมายกมายกมานี้ยกมานี้ ให้พี่เล่นเป็นทุกอันเลยอ่ะ น่าโอ้ยมาแล้ว จักรยานขาไถ จักรยาน ไปไปไปเร็วๆหมุนเร็วๆดิหมุนเร็วๆมา ไอพี่ไปเอาคันใหญ่มาไปพี่เอาขาเลี้ยวด้วยอ้าว โยกโยกโยกโอ้โห เลี้ยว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 เมดูเมดู เอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะจับลูกนะ อันน่ะเลี้ยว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 อันน่ะ เฮ้ย เลี้ยวปู่ดิ เลี้ยวด้วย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 เลี้ยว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  เลี้ยวด้วยเลี้ยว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  เลี้ยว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 น่ะ เลี้ยวมาเลี้ยวมา เอามามา มาเลี้ยวไปเลี้ยวไป ฟิว พอดู เตรียมเลี้ยวไปเลี้ยวไปหาแม่ยุ้ยนะครับเลี้ยวไปหาแม่ยุ้ยเลี้ยวไปหาแม่ยุ้ยอัน เลี้ยวขึ้นไปปึ๊บ ปั่นเลยพี่ปั่นเลย นี่ปู่จะไปเล่นด้วย ไปพี่ลากไปเลยลูกลากไปเลย ให้ปู่ไปด้วยแล้วไปเลยตามไอ้พี่ไป ไป ไปนี่ปู่จะไปแล้ว ปู่จะไปแล้วไปแล้ว ปู่ไป ไปพี่ไป พี่จับอย่าปล่อยมือนะลูกนะ ห้ามปล่อยมือนะคะ ห้ามปล่อยเชือกนะห้ามปล่อยเชือกนะ ย่าขึ้นไม่ได้ <laughs> พี่ไปดูนี่เป็นดันย่าขึ้นนี่ย่าขึ้นไม่ได้ <laughs> ย่าขึ้นไม่ได้ <laughs> พี่ช่วยย่าหน่อยช่วยย่าหน่อยเร็ว เร็วเร็วไหนยิงยังไงยิงยังไงอันน่ะ คิงคองยิงยังไงวะเอ้าโห
พอดีเล่นเสร็จหิวข้าวพอดี
ไหนทีมยิงปืนยังไงทีมยิงปืนไงครับ ยิงปืนยังไง
มีแต่เด็กใหญ่
ยิง
พาไปกัน
เฮ้ย
ไปกันเถอะ
หมอ วอโยกวอโยก
ไอวี่มันน่ากลัวนะลูกค่อยๆไปนะ โอ้โห หลานสาวอาเก่งว่ะ
ลงมันจะน้ำตาไหลอ่ะ
เออไม่เป็นไรลูก
แล้วก็ลง
กอดอก
ไปต่อครับไปต่อ
ไปต่อค่ะไปต่อ
ตะลุยด่านกันต่อดีกว่า
ไม่ต่อไม่รอหรอกค่ะ
ไปเลย ไปสไลเดอร์สีเหลืองลงเปล่า อันนี้อะไรอีกเนี่ย มีไปเล่นรถรางกับเมย์ดีกว่า นี่ปู่อย่ามาแล้ว ปู่อย่ามาแล้ว เฮ้ย น้องไอวี่มากี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ยเอามาเร็ว
อีกรอบหนึ่ง
พอเร็วไปเล่นอย่างอื่นบ้างเหอะ มาอีกแล้วน้องไอวี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก่งมากเลยลูก
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่ขออีก
เอาขออีกรอบนึงอีกแล้วแล้วน้องไอวี่มาแล้วลงมาเลย สนุกเปล่า
โอ้ โห พี่ดูกางเกง
ขี่ป่ะ ขี่ป่ะ
ทุเรศจริงๆ โอ้ โอ้ โห ดู
ขี่ป่ะ
กางเกง
ขี่ป่ะ
ทุเรศจริงๆ Ivy ลูก ทำไมหนูไม่จับเชือกดีๆหนูไปจับไอ้นั่นทำไม
อุ้ย
พอยัง
เออ <laughs> พ่อต้องปั่นพ่อ ต้องปั่นต้องปั่นมันจะลอยขึ้น ปั่นแล้วมันจะลอยขึ้น <laughs> เอ้ยสูงแล้วพี่บินไปสูงแล้ว โอ้โห <laughs> ไอพี่ช่วยปู่ปั่นนี่พี่ช่วยปู่ปั่น
น้องไอวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตาม
ฝากอะไรคะ ช่องอะไร
ช่อง Ivy itim tv ด้วยค่ะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย